องนะคะ
ทีนี้ปัญหาหนึ่งของการชุมนุม ที่ผ่านๆมานั้นเริ่มปรากฏเห็นหลายครั้งมากขึ้นคุณนันทิยาคือ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการชุมนุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปัญหาระหว่างการ์ดกับการ์ดด้วยกันเองเนี่ยนะครับแม้แต่กรณีที่ยิงกันเองที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ในวันที่เขายกพลกันไปที่รัชโยธินเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ต้นเหตุที่ผู้ยิงพูดเองนะไม่ใช่ตำรวจไปกล่าวหาผู้ยิงพูดเองว่า เนี่ยเพราะมีเรื่องกันส่วนตัว
อืม
เนี่ยผมก็เป็นการ์ด
ค่ะ
ฝั่งนู้นก็เป็นการ์ดแต่ฝั่งนู้นอยู่สถาบันนั้นผมอยู่สถาบันนี้แล้วคอมเมนต์กันมาก่อนเข้ามาทำร้ายผมก็ต้องชักปืนยิงอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นข้อมูลที่เปิดเผยแต่มีบางคนไม่รู้เรื่องเช่นคุณธนาธรไปบอกว่าเนี่ยฝ่ายรัฐวางแผนมาอะไรเงี้ยนะคือแกคงไม่ได้ดูคลิปนั้นอันนี้ก็ว่ากันไป
ค่ะ
แล้ว ล่าสุดเนี่ยก็มีปัญหาแบบนี้อีกนะคือการ์ดมีการทะเลาะกันมีการ
อืม
ลงไม้ลงมือมีปัญหากัน
ซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่เราได้มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะคะถึงแม้หรือแม้แต่ทาง ท่อน้ำเลี้ยงของทางแกนนำเองก็ยังพูดออกปากเลยว่าปัญหาเรื่องของกาดในกลุ่มของคณะราษฎรเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่มีใครสามารถจัดการได้นะคะล่าสุดเนี่ยมันเกิดปัญหาตีกันนะคะ
ครับ
มีคลิปคนที่อ้างว่าเป็นหัวหน้ากาดอาชีวะคนหนึ่งเนี่ยเดินมาต่อย เดินมาต่อยหน้าทีม wevo ทีม wevo เนี่ยมีปิยรัตน์จงเทพเป็นหัวหน้ากาดอยู่เนี่ยนะคะคือกาดเนี่ยของคณะราษฎรเนี่ยมีหลายกลุ่ม
ครับ
wevo ก็ อยู่ในนั้นด้วยโดยมีปิยรัตน์จงเทพหรือว่าโตโต้เนี่ยเป็นหัวหน้ากาดอยู่นะคะแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นว่ามีหัวหน้ากาดอาชีวะซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเดินมาต่อยหน้าทีม wevo เข้าอย่างจังเลยทีเดียวเนี่ยนะคะเดี๋ยวดูคลิปกันก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ นี่แหละค่ะ
โอ้นะครับก็ชุลมุนนะฮะ
ชุลมุนวุ่นวายค่ะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นหลายวันมาแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็คลิปนี้ก็มีการเผยแพร่กันในโลกออนไลน์ที่หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปิยรัตน์จงเทพซึ่งเป็นหัวหน้ากาดกลุ่ม wevo เนี่ยก็ประกาศข้อความผ่านทาง Facebook ว่าตอนนี้จะสั่งการให้ทาง wevo ยุติการทำหน้าที่กาดให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมหลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะหากว่าทางคณะราษฎรไม่สามารถจะแก้ไขปัญหากาดหัวรุนแรงได้นะคะโดยเขาบอกว่าเขาเพิ่งได้เห็นคลิปที่อ้างว่าเป็นหัวหน้ากาดอาชีวะแล้วก็เข้าไปต่อยหน้าทีม wevo เขาอย่างจังเพียงแค่เขาเดินเข้าไป เขาก็คือคนที่โดนต่อยเนี่ยนะคะเดินเข้าไประงับเหตุการณ์ความวุ่นวายตามหน้าที่และบอกให้คนที่กำลังโวยวายใจเย็นๆปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นก็ต่อยหน้าคนที่เข้ามาห้ามอย่างจังเลยนะคะปิยรัตน์ก็บอกว่ายอมรับตรงๆว่าเห็นคลิปแล้วโกรธมากได้ให้คนที่โดนทำร้ายไปเข้ารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วก็เข้าแจ้งความด้วยนะคะแจ้งความกันเอง
แจ้งความกันเองแล้วนะฮะ
แจ้งความเองแล้วก็จะเอาผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาด้วย
เอ๊ะ แบบนี้จะเรียกว่าใช้กฎหมายคุกคามได้ไหม นะคือที่พูดตรงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกบางคนบอกแหมช่างไปเหน็บแนมเขาแต่มันจริงๆอ่ะ คือพอเวลาฝั่งตัวเองเนี่ยถูกราชการแจ้งความจับ
ค่ะ
ตามกฎหมายซึ่งทางหน่วยงานเขาก็มีเขาก็บอกเขามีหลักฐานแล้วเข้าข้อกฎหมายเขาก็ไปแจ้งความนะไม่ใช่อยู่ๆเขาจะจับแล้วไปโยนใส่คุกใส่ตารางเมื่อไหร่เขาก็ไปแจ้งความคุณไม่ผิดคุณก็ไปสู้คดีกันก็เป็นว่าเขาว่าใช้กฎหมายมาคุกคามประชาชน
ค่ะ ค่ะ อ๋อคุณปรเมศก็เลยเปรียบว่าการที่โตโต้ไปแจ้งความกาดอาชีวะคนนี้เนี่ยเข้าข่ายคุกคามหรือเปล่า
คือถ้าตีความว่าการแจ้งความเอาผิดตามกฎหมายเป็นการใช้กฎหมายคุกคามเนี่ยกรณีแบบนี้ก็ต้องเข้าข่ายดินะ
เข้าใจตั้งข้อสังเกตนะคะนี่แหละก็เลยทำให้ทางปิยรัตน์เนี่ยก็เลยบอกว่าสั่งให้ wevo ยุติการทำหน้าที่กาดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหากยังแก้ไขปัญหากาดหัวรุนแรงไม่ได้โดยบอกว่าพื้นที่ชุมนุมไม่ใช่พื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยที่เกิดจากคนที่อ้างว่ามาดูแลความสงบเรียบร้อยและปลอดภัยซะเองและช่วงนี้มีกาดมากมายเกิดขึ้นจำนวนมากจนยากที่จะประสานและไม่รู้ว่าจะมีการแทรกซึมจากคนไม่หวังดีหรือเปล่า
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเอาละไอ้เรื่องใครทะเลาะกันใครผิดใครถูกนั่นก็ไปว่ากันเองนะครับเราไม่ได้เกี่ยวเป็นเรื่องของคดีเรื่องของตำรวจเรื่องของพยานหลักฐานแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึง
ค่ะ
ประสิทธิภาพการบริหารจัดการการชุมนุม
ค่ะ
ประสิทธิภาพการบริหารจัดการการชุมนุมเนี่ยมันสำคัญอย่างไรมันสำคัญเพราะว่ามันเป็นหลักประกัน ประการหนึ่งว่าคนที่ไปร่วมชุมนุมเนี่ยจะได้รับการดูแลจะมีความปลอดภัยจะมีสวัสดิภาพ ก็ในเมื่อคนที่เป็นกาดคือมีหน้าที่ดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมให้ ดำเนินการชุมนุมไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยเนี่ยนะครับ ยังตีกันเองเลยเนี่ยแล้ว คนที่จะไปเข้าร่วมการชุมนุมก็คงต้องคิดอะหรือไม่คิดก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเอ๊ะจะไปแล้วเนี่ยฉันจะเป็นยังไงบ้างวันดีคืนร้ายนะครับกาดที่อยู่ข้างๆฉันมันจะมีปัญหากับไอ้กาดอีกฝั่งหนึ่งนะมันตุบตับตุบตับฉันโดนลูกหลงด้วยหรือเปล่า
ฉันอาจจะไม่ได้โดนจากฝั่งตำรวจฉันอาจจะโดนจากฝั่งตัวเอง
นั่นน่ะสิ
นะคะ
น้องๆนักเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องคิดอะพ่อแม่ก็ต้องคิดว่าลูกตัวเองเนี่ยเฮ้ยจะไปเสี่ยงไหมอะไรอย่างไงนี่คือไม่ได้บอกว่าอย่าไปนะแต่ว่าก็ต้องคิดกันเยอะๆอะแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่า ถ้าคนแบบเนี้ย กลุ่มที่มีประสิทธิภาพแค่นี้นะครับชนะขึ้นมาเหมือนเขาบอกเขาจะต้องปฏิวัติสังคมแล้วชนะขึ้นมาเนี่ยแล้วยังไงจะมาบริหารจัดการบ้านเมืองได้ยังไง
ค่ะ อืมอืม
นะ คือความรับผิดชอบข้างในกันเองยังรับผิดชอบกันได้ไม่ค่อยจะได้ดีเลย
ค่ะค่ะดูแลตัวเองยังไม่ได้เลยอ่ะเอาว่าเนี่ยถ้าพูดกันแบบง่ายๆก็คือดูแลตัวเองยังไม่ได้เนี่ยแล้วจะไปดูแลชาติบ้านเมืองได้ยังไงนะทีนี้มันมี
นะฮะ